WANC en el beat.
อันยอง สวัสดีค่ะทุกคน ก็เมื่อกี้เห็นอินโทรกันแล้วใช่ปะ คือเมื่อกี้อินโทรนั้นนะคือเพื่อนทำให้นะทุกคน โอเคทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาทำเป็นอินโทรให้เพื่อนแบบอินโทรแบบสไตล์เราอะคือเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะทำอะไรดีเราก็เลยคิดจะทำแบบนั้นนะคะ โอเค ทุกคนนี่เราก็เข้ามาแล้วใช่ไหม แล้วเราก็หาอะไรอะ <laughs> หาไอ้นี่นะคะ ที่ว่ามันเป็นกาแล็กซี่อะที่เรากดไปแล้วนะ นี่แล้วเราก็เลื่อนนะคะ ปรับให้แบบตามใจชอบเลยเลยว่าจะให้มันถึงเท่าไหนดีนะทุกคน โอเคค่ะ โอเค หลังจากที่เรากดนี้แล้วเราก็ไปกดที่เลเยอร์แล้วก็กดที่ไอตัว T อ่ะ พอเรากดเสร็จใช่ไหมคะ เราก็พิมพ์ชื่อช่องเพื่อนหรือไม่ก็ชื่อช่องตัวเองก็ได้นะ แล้วแต่เลยนะคะ เราพิมพ์ชื่อช่องเพื่อนนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเพื่อนอะยังใช้ชื่อช่องนี้อยู่หรือเปล่า เพราะว่าตอนนั้นอะคือเราติดตามเพื่อนแล้วใช่ปะแล้วมันก็ประมาณหลาย ๆ เดือนอะมันบอกว่าอะไรนะ <coughs> อะไรนะ มันบอกว่าอะไรออกจากระบบสักอย่างนี่แหละทุกคน โอเค เดี๋ยวเราก็ดูตามภาพกันแล้วกันนะ คือขี้เกียจพูดอะโอเคค่ะ เราเลือก คือเลือกสีอะไรก็ได้นะทุกคน นี่เราก็ปรับตามใจชอบเหมือนเดิมเลย เนี่ยค่ะ กดไปที่อะไรตัวที่ว่ามันเป็นตัวเขียนอะแล้วก็กดแบบเลือกได้เลยว่าจะให้แบบตอนขาเข้าอ่ะมันแบบเลื่อนขึ้นเลื่อนลงหรือว่าไงหรือว่าไม่ก็ แล้วก็ตอนที่แบบอะไรยังไงวะ ตอนเคลื่อนไหวทั้งหมดอ่ะก็เอาแบบไหนก็ได้ แล้วก็เคลื่อนไหวตอนออกอ่ะเป็นยังไงนะคะ นี่ก็ดูตามภาพไปเลยนะ ถ้าใครไม่รู้นะคะ ถ้าพูดเบาก็ขออภัยนะคะ ก็คือตะเบงเสียงสุดแล้วนะ อันเนี้ยคือพูดดังก็ไม่ได้ คนอยู่ข้างล่าง แล้วก็มีพี่สาวอยู่ในห้องเนี่ยจ้ะโอเค เดี๋ยวเราเข้าห้องกันดีกว่าเฮจ้า เข้ามาในห้องแล้ว ก็สามารถพูดดังได้ ทุกคน ไม่มีอะไรหรอก อยากพูดเฉยๆ โอเค แป๊บนะจ๊ะ ทุกคนตอนนี้เราเปลี่ยนมาใช้เป็นหูฟังแล้วนะคะ เสียงมันก็จะแบบมีลมเข้านะ ไม่รู้มีลมเข้าเปล่า แต่น่าจะมีแหละ เนี่ยค่ะ ก็เรากำลังเลื่อนหาภาพอยู่ คือจะมีความเลื่อนเยอะมากแก แล้วคือแบบตัดคลิปก็คือแกฉันต้องคือเดี๋ยวอันนี้พูดนอกเรื่องแล้ว โอเค เนี่ยค่ะเราก็ปรับขยายภาพตามใจชอบของตัวเองเลย ทุกคนเนี่ยชอบแบบแบบเอาไซส์เล็กหรือไซส์ใหญ่ก็ได้นะคะ เดี๋ยวอันนี้เอาอะไรเนี่ย <laughs> โอเค อยากทำ ASMR แก ก็คือหูฟังเนี่ยนะคะ คือตอนนั้นนะเคยเสียบแล้วก็คือเคยแบบเอาของมากินแล้วมันก็แบบไม่มีเสียง คืองง งงมาก งงมากแม่ เนี่ยค่ะ แล้วก็ขยายภาพไปสุด เนี่ย แล้วก็ที่เราเขียนว่าอย่าลืมกดไลค์เนี่ยนะคะ นี่แล้วก็กดไปที่อย่าลืมกดไลค์แล้วเราก็เลื่อนมาไว้ตรงไหนตามใจชอบตัวเองได้เลยนะคะ แล้วก็เลือกสีเลยค่ะ เลือกสีอะไรก็ได้เลยนะคะ คือแบบอย่าเลือกสีที่แบบมันไม่เข้ากับภาพคือสีอย่างเช่นว่าภาพสีดำใช่ไหมแล้วเราเอาสีที่แบบมันคล้ายๆสีดำอย่างเช่นสีเทาอะไรเงี้ย หรือไม่ก็สีอะไรก็ได้ที่มันแบบมันกลมกลืนกับสีดำอ่ะ ไม่ได้นะคะทุกคน โอเค นี่เราก็มาเลือกในโฟลเดอร์นะคะ อันนี้เป็นเพลงนะทุกคน เราก็จะกดไปที่ดาวน์โหลดนะคะ เพลงที่เพื่อนเราชอบเนี่ยก็คือเพลง Mini Heart นะ เราก็จะเลือกเป็นเพลง Mini Heart ให้นะคะ ที่มันไม่มีเสียงเนี่ยก็เพราะว่า ไอตัวที่มันบันทึกในโทรศัพท์เราอะคือแบบว่ามันจะไม่มีเสียงนะจ๊ะ เราก็เลยต้องการแบบ เอ้ยเราก็เลยแบบต้องมาพูดอย่างนี้ แล้วก็ต้องอธิบาย เพราะถ้าใส่เสียงอย่างเดียวแม่งก็แบบเฮ้ยเสียงเป็นคือเสียงเพลงในอย่างเดียวนะทุกคน มันไม่มันอะ <laughs> มันรู้สึกแบบเฮ้ยไม่มีคนพากย์จริงดิอะไรอย่างนี้ นะคะ ก็ดูตามภาพไปได้เลยนะ นี่แล้วก็อันนี้คือเรากำลังทดลองอยู่นะว่ามันได้หรือเปล่า ทุกคนต้องทดลองนะคะ ไม่ใช่ว่าเฮ้ย คือทำอย่างเดียวแล้วไม่ทดลองเลยว่าเฮ้ยมันได้เปล่าวะ อะไรอย่างนี้นะ ไม่คิดจะลองฟังดูหน่อยเหรอจ้าว่าที่ฉันตัดต่อมันเป็นยังไง แต่มันก็คงไม่ได้ยินหรอก โอเคค่ะทุกคน เมื่อยมือมากเลย นะคะ ก็มันก็จะตัดนานหน่อยนะ คือเห็นว่ามันน้อยๆอ่ะ ทุกคนแต่เวลาตัดคลิปนานนะ คือมันต้องตัดให้มีเสียงเอฟเฟกต์นู่นนี่นั่นเข้ามาแบบ เฮ้ยบางคนเขาแบบไม่ได้ยินเสียงอ่ะ ที่แบบเขาเป็นใบ้อ่ะแก แล้วคือเราต้องเขียนคำบรรยายหรืออะไรก็ลงไปได้นะ แต่คืออีชาเนี่ยขี้เกียจเขียนแล้วก็คือเวลาจะแบบไลฟ์สดใน YouTube หรือว่าเขียนคำบรรยายใน YouTube อะไรต่างๆ แม่งก็เขียนไม่ได้คืองงอะไรวะ เนี่ยไลฟ์สดยังไลฟ์ไม่ได้มันบอกว่าอะไรก็ไม่รู้ คุณไม่มีสมบัติพอเพียงพออะไรไม่รู้ อีนี่ก็งงคือเป็น YouTube ก็จริงนะ แต่ไม่รู้เรื่องค่ะโอเคทุกคนนี่ ก็คือต้องปรับให้ตรงกับ คำเขียนแล้วก็ภาพของเรานะคะ ไม่งั้นมันก็จะแบบ what ไม่ตรงกันลูก อะไรเงี้ยเราก็ต้องกลับไปแก้นะจ๊ะ คือแก ดูตาเอกหรือยัง ตาเอกแกลงคลิปเก่งมากเลย จริงๆคนเรียกพี่เอกนะ แต่เรียกตาเอกอะ จริงๆก็เรียกพี่ดีกว่านะคะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ว่าอะไรห่างกับเขาโอห่างเป็นเด็กทารก ก็อีฉันก็ยังอยู่ป.อยู่เลยค่ะ พี่สาวขึ้นม.2ดิฉันขึ้นป.6 ค่ะ ห่างกัน2 ปีนะคะ อีฉันเนี่ยอยากจะขึ้นม.เต็มทีแล้ว เบื่อกับป.มากเลย คือป.มันดูมีความเป็นเด็กแล้วคือนิสัยฉันอะมันดูมีความโตอะคืออยากใส่อะไรที่มันโตๆไม่อยากใส่อะไรที่มันมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งกุ้งกิ้งกระดิ่งแมวอะแก เนี่ยค่ะ แล้วก็ขยายวิดีโอที่เราเลือกมาเมื่อกี้ อันนี้เพื่อนทำให้นะ พื้นหลังเราจะเป็นอะไรอะพื้นหลังเราเป็นอะไรก็ภูเขาอะไรสักอย่างนี่แหละ ที่มันมีหิมะตกอะค่ะ แล้วเราก็กำลังหาภาพเพื่อน คือเป็นคนที่ขี้หลงลืมมากว่าภาพเพื่อนอยู่ไหน แกภาพเพื่อนหาย แล้วก็หาเจอแล้ว นี่ แล้วเราก็ขยายให้มันตรงกับพื้นหลังของเรานะคะ คือถ้าไม่เอาพื้นหลังอะก็ต้องแบบ มันเอาพื้นหลังดีกว่า ยังไงมันก็รู้สึกว่าเอาพื้นหลังดีกว่านะคะทำไมเหนือวะ ติดจากพี่โบแน่เลยถามว่าพี่โบเป็นใครนะคะ <laughs> ขึ้นช่องไม่ได้ค่ะเอ้ยขึ้นช่องดีกว่า ขึ้นช่องดีกว่า หรือไม่ขึ้นดี ไม่ต้องขึ้นแหละเออเนาะเนี่ยค่ะ เราก็ดูที่เรากำลังตัดต่อแล้วก็ดูที่เรากำลังพูดอยู่เนี่ยเคยใช้แอป KineMaster นะคือ KineMaster มีหลายอันมากเลยคือแบบมีทั้งอันสีฟ้า อันสีม่วง อันสีน้ำตาล แล้วก็อันที่เราใช้มากบ่อยที่สุดก็คือน่าจะเป็นสีส้มไม่ก็สีแดง แต่เราว่าสีส้มผสมแดงนั่นแหละ ทุกคนพูดถึงพี่เอกต่อ พี่เอกคือแบบ แกฉันแบบชอบเอริสมากแล้วก็ชอบเจสซี่เสียดายอ่ะ EP ที่15แกเจสซี่ฉันไม่นะ อยาก spoil มันคันปากมากเลยเพราะฉันดู spoil ฉันเป็นคนที่ชอบให้ใคร spoil ฉันเป็นคนที่ชอบให้มีคน spoil เพราะถ้าไม่ได้ spoil เนี่ยฉันรู้สึก oh my god มันขาดอะไรไปสักอย่าง คือเป็นคนชอบดู spoil อ่ะ เป็นอะไรก็ไม่รู้ พยายามตัดใจก็ตัดไม่ได้แล้วก็ Q&A นะคะ ก็ยังไม่ได้ทำ Q&A นะคะ คือทำแล้วแต่เมมเต็มจ้า ก็เลยต้องลบ โอเค มันก็จะยาวๆหน่อยนะ ถ้าใครเบื่อก็ต้องดูจ้ะ หรือถ้าใครเบื่อเนี่ย ก็กดไลค์ก่อนนะ และห้ามกด dislike นะ ห้ามกด dislike เลย แล้วก็ห้ามคอมเมนต์ด้วย คือฉันจะปิดคอมเมนต์เก๋ปะได้ยินในนั้นปะลม ฉันเป่าลม <laughs> แก เฮ้ย ทำไมมันใช้เป็นกับไอเนี้ย ไอแอปเนี้ยทำไมมันใช้ดีจัง ทำไมพอฉันถ่ายกับกล้องสดเนี่ยแม่ง ทำไมมันไม่ได้แบบนี้บ้างวะ เสียงมันไม่ขึ้นอ่ะ ทุกคนเสียงมันจะแบบเหมือนเราพูดปกติเลย มันไม่ได้พูดแบบเสียงดังๆเลยแก งงมากแม่ ได้ยินเสียงเพลงที่พี่เปิดจากไกล ทุกคน ได้ยินเสียงปะเดี๋ยวเดี๋ยว มันดีดไม่ขึ้นอ่ะ เดี๋ยวโดนเล็บ โดนเล็บไม่โดนอะไรเลย โดนเล็บอย่างเดียว ดีดนิ้วนะจ๊ะ โอเคค่ะ นี่เราก็กำลังแบบโหลดมันเข้ามาในโทรศัพท์ มันก็ชอบมีโฆษณาขึ้นมา นี่เราก็กดไปที่ตรงแชร์นะ ที่เป็นสามเหลี่ยม ลูกศรดีกว่า ไอ้ที่ว่ามากน้อยอ่ะนี่เราก็กดแชร์ไปให้หนูเอิญ เอ้ย เอิญเพื่อนรัก คือเอิญก็ส่ง intro มาให้เรานะคะ เราก็จะส่ง intro ไปให้นาง แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่านางยังออกจาก YouTube แล้วหรือเปล่า หรือว่ายังไม่ออกนะ แต่ไม่อยากให้ออกอะ่ะ ก็คือนะคะ ผู้ติดตามปัจจุบันก็ 43 คนแล้วแค่ โอเคทุกคนอย่าลืมไปกดติดตามช่องอันชัน Channel นะคะ เพราะไม่รู้ว่าหนูเอิญบริสุทธิ์นี้ยังอยู่หรือเปล่า เพราะฉันแบบติดตามนางแล้วแต่มันหายไป แก นี่ฉันส่องกระจกนี้รู้สึกว่าผมตัวเองนี่มีความบลอนๆนะ สีบลอนด์อะ แล้วก็เราก็พิมพ์ไปว่าเขาทำให้แกนะว่าแบบ ช่องแกยังทำ YouTube อยู่หรือเปล่าหรืออยู่ไหม จริงๆไม่ต้องอ่านว่าไหมนะ แต่เราพูดกันว่าไหม ไหมนี่มันต้องมอม้า แล้วก็อะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ คือเราไอตัวที่มันแบบยอยักษ์ไม้โทแล้วก็ไอตัวที่อยู่ก่อนไม้โทอะมันตัวอะไรวะ โทษโทษพูดเพลินเกินนะแก คือลืมไปเลยว่าตัดต่อคลิปอยู่ เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาปิดคลิปกัน โอเคทุกคน คลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ ขอย้ำว่ากดไลค์นะคะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็กดไลค์ทุกคลิปเลยนะคะ ตั้งแต่คลิปหนึ่งคลิปแรกของเราจนถึงคลิปปัจจุบัน โอเค บาย